สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดข่าวดีเจ๊อ๋อประกาศให้ทอง50สตางค์40เส้นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากสำหรับเจ๊อ๋อหรือวันลีปัญญาใสสาวกุมภวาปีที่เคยถูกรางวัล90ล้านเปิดใจครั้งแรกในรายการตีสิบเดย์ย้อนวัยเผยว่าตนเองช่วยแม่ทำงานตั้งแต่อายุ 17-18 เพราะไม่มีเงินเรียนจากสาวบ้านนาที่ชีวิตหนีความจนเจ๊อ๋อเผยว่าตอนนั้นฝันอยากมีเงินอยากมีสามีฝรั่งใจดีมรดกเยอะๆรักเดียวไม่นอกใจวันหนึ่งก็ได้เจอจริงๆเป็นชาวสวิตอยู่กันมา12ปีปีที่13เขาจากไปอย่างสงบมีลูกสาวด้วยกัน1คนก็มีสามีใหม่เป็นคนไทยที่1เรื่องการซื้อเลขชวนซื้อเลขรอบแรกได้มา 500,000 ลงทุนไป10,000กว่าบาทรอบที่2เรื่องอะไรจะหยุดก่อนถึงจุดชีวิตพลิกถูกรางวัลที่1ปี 2561 ตอนนั้นต้องพาลูกสาวมาสถานทูตสวิตแล้วลูกสาวบังคับให้ดูข่าวทีวีแม่ก็บอกว่าเหนื่อยไม่ดูเขาบอกว่าเป็นคนไทยได้ไงข่าวประเทศตัวเองไม่ดูเห็นไหมไฟไหม้รถตู้ก็หันไปดูจอทีวีทะเบียนรถเราไม่สนใจที่สำคัญบนไฟเราหันไปมอง840ลอยมาจากไฟเลยเป็นตัวเลขชัดเจนก็หันไปมองอีกรอบที่2ลอยมาอีกแล้ว840เหมือนเดิม2รอบโทรไปหาเจ้าประจำลอตเตอรี่ชุดละ90ล้านเพราะชุดละ120ล้านไม่มีตอนเลขออก149รู้เลยว่าโดนเลขหน้าแล้วเป็นชุดสุดท้ายที่เราสั่งซื้อพอ840ปรบมือเลย149 840ไอ้ยะเสร็จละเท่านั้นเองและเลขท้าย58 80ใบก็ถูกอีกแฟนถามที่รักค่าเลขนี้เล่นไปเท่าไหร่ก็บอกไม่เยอะหรอก600,000กว่าตอนนั้นอยู่กับเขานะแต่ตอนนี้เราลดลงแล้วตั้งแต่เราซื้อเลขมาไม่มีครั้งไหนที่เราไม่ถูกได้เงินมาก็แบ่งให้ญาติฝ่ายอดีตแฟนและตัวเองพ่อแม่แบ่งคนละ500,000ญาติอดีตแฟนมีกี่คนให้หมดคนละแสนแล้วต่อเติมบ้านให้ทุกคนตอนนี้เลิกกับสามีแล้วพร้อมทั้งให้เงินอดีตสามีด้วยเจ๊อ๋อเผยจำนวน30ล้านกลับไปกุมภวาปีก็โอนให้เลยรถอีก3คันเครื่องเพชรทองอีกต่างหากทำไมเราถึงต้องให้ตอนนั้นพร้อมหย่าไงเราเอื้อมเขาแล้วเราเริ่มเอื้อมในพฤติกรรมเขาแล้วไม่เอาไหนไม่มีความเป็นผู้นำคุณเอาไปเลยนะ30ล้านคุณรู้นะว่าฉันโอนให้เพราะอะไรพร้อมหย่าจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายต่อกันอีกเรื่องโปรยเงินโปรยทองจากพารามิเตอร์10ลำเจ๊อ๋อเผยว่าปีหน้าจะมีอีกแจกทอง40เส้น50สตางค์เชิญคนดังๆเชิญทุกคนเชิญคุณวิทยวัฒน์ไปด้วยทำบุญบ้านตามประเพณีไทยให้ทำ3ปีเราจะมีของกินให้ด้วยใครมาได้กินแล้วห่อกลับบ้านด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ